โอ้เบิ่งขวยดูบัดนี้ แล้วครับ พุ่นน่ะขวยไปพุ่นน่ะ แม่นเมิดเด้นี่ พุ่นน่ะขวยกลางป่าผือเลยครับ น่าจะมีห้อยมีทางอยู่ครับโอ้มีหนูอยู่มีหนูอยู่ อันนี้จะเป็นขี้ไก่ได้ครับ แล้วก็ จุดไฟครับ เผาเพื่อให้มันหอมให้มันมีกลิ่นครับพี่น้อง นี่ครับเพื่อให้มันดึงดูด นี่ นี่แหละครับใหม่แบบนี้เลยฮะ ดับนี่ หัวเชื้อน้ำหอมครับ สูตรพิเศษผสมเองไปเบิ้งได้ครับวิธีการผสมอยู่ในช่องอะไรผมเฮ็ดไว้คลิปมาให้เบิ้งแล้ว ฉีดเลยครับ เนี่ยสามฟึด แล้วก็ไปดักครับพี่น้องไปลุย โอ้โห โอ้โหพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก โอ้โหเดี๋ยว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  ผมไปเบิ้งครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม พบพอกับบ่าวนครวังครับ มาครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาทดสอบเหยื่อดักหนูคือเก่าแล้วครับ <laughs> ดักหนูมื้อนี้จะเป็นไม้ เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นปลาผือครับพี่น้องเนี่ย เป็นปลาผือ แต่ก่อนมันอาจจะมีน้ำครับแต่วันนี้มันแห้ง มันแห้งก็เลยสิลองมาบ้างกับดักเมืองว่า เหยื่อสูตรเด็ดเท่าที่ทำงานบ่ถ้าเป็นปลาผือนะครับแบบนี้ ครับปลาผือมันแห้งแล้วครับ มันแห้งแล้ว ผืนมันก็สิแห้งคักแล้วล่ะ เนี่ยสิลองย่างหาเบิ่งครับว่ามีห้อยมีหยังบ่ อ่าสิว่างเบิ่งว่าสิมานบ่ เอาครับผมก่อนสิรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังนะครับผม ไปครับไปหาเบิ่งก่อนว่ามีห้อยพ่อสิได้ดักบ่ เราติดตามครับผม โอ้หลังจากเดินสำรวจครับ พ่อมาแล้ววันนี้โอ้เบิ่งขวยดูวันนี้ แล้วครับ พุ่นน่ะขวยไปพุ่นน่ะ แม่นเมิดเด้นี่ พุ่นน่ะขวยกลางป่าผือเลยครับ น่าจะมีห้อยมีทางอยู่ครับโอ้มีหนูอยู่มีหนูอยู่ พี่ครับมาหอดตั้งพี่เลย แถวนี้ก็น่าจะมีให้ได้ว่างกับดักอยู่ครับนี่เข้าไปในนี่แหละ เอา หาหมองว่างกันบ่นี่ เหมือนเดิมครับ ทุกๆคลิป มานครวังก็จะเห็นได้เบิ่งครับว่าวิธีการดักดักแบบใดเนาะ อันนี้จะเป็นขี้ไก่ได้ครับ แล้วก็ จุดไฟครับ จุดไฟเผา เผาขี้ไตเลยครับ เผาเพื่อให้มันหอมให้มันมีกลิ่นครับพี่น้อง มีกลิ่น ขี้ไตใหม่ นี่ครับเพื่อให้มันดึงดูด นี่นี่แหละครับใหม่แบบนี้เลยฮะ ครับเสร็จแล้วละ ดับนี่ หัวเชื้อน้ำหอมครับ สูตรพิเศษผสมเองไปเบิ้งได้ครับวิธีการผสมอยู่ในช่องอะไรผมเฮ็ดไว้คลิปมาให้เบิ้งแล้ว ฉีดเลยครับ เนี่ยสามฟึด แล้วก็ไปดักครับพี่น้องไปลุย นี่ครับพี่น้องอันแรกว่างไปแล้วครับ ทางขวานี่จะเป็นคือจังหู้แป๋วมันเนี่ยครับหู้ออกมัน ผมว่างไว้ตรงนี้เลยมันจะมีทางไปพุ่นครับ นี่แหละเอาหลังแรกผ่านไปครับ บังๆไปจังหน่อย พอมันหมดระแวงครับ เอาไปว่างหลังต่อไปครับ จุดต่อมาครับพี่น้อง นี่ครับมันมานี่ออกไปพุ่นไปพุ่นไปได้หลายทางเลยครับนะ เลยว่าสิว่างไปตรงนี้ละนี่ ไว้ตรง ทางแยกมันเลย เพื่อมันมาหยุดอยู่ตรงนี้เนาะ เอาจะวางกับดักไว้นี่อันนี้วางกับดักก่อนครับ นี่แหละครับผม เสร็จเรียบร้อยไปอีกหลังแล้ว เอาเราลุ้นกันครับ เดี๋ยวย่างไปตั้งนี้ต่อเอ้ยเดี๋ยวมาอันหาเข้าไปในนี้ต่อครับว่าจะมีทางมีห้อยบ่ อ๋อมาเบิ่งจุดต่อมาครับ โอ้ทางในนี่ครับมันอาจจะเห็นบ่ค่อยชัดครับพี่น้อง นี่ครับ ว้ามีหอด ห้อยขวดหากินครับ แต่มีหู นี่ครับหูขวดหากิน เอา เดี๋ยวสิหาจะหาจุดว่างกันครับว่าจะว่างไว้ตรงใด ครับเสร็จอีกหนึ่งอันแล้วครับ เวลาผมว่างผมก็จะว่างแบบบ่ให้ คือบ่ให้หนูเข้าข้างหลังได้ครับให้มันเข้าแต่ข้างหน้าผมครับ ว่างไว้ตรงนี้เอา ลุยต่อครับผมโอ้คำเราบัดนี้ <laughs> ผมจะได้ใส่สองสามลังหนึ่งครับ วางต่อกันครับ นี่ครับพี่น้อง เอา เนี่ยใส่ นี่ครับว่างทางมันมาจาก โอ้ย มาจากนี่ครับทางขวาก็มีทางหน้าก็มีทางซ้ายก็มีครับมันเป็นคือจังทางแยกมันครับ ก็เลยว่างไว้นี่เนาะเอา โอเค เดี๋ยวว่างให้พี่น้องเบิ้งแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจีฟ้าไว้ดักต่อมันคำแล้วครับเดี๋ยวผมดักประท่าน เดี๋ยวมาลุ้นกันในที่ตอนยามหมดแล้วครับพี่น้อง ไปครับรอลุ้นกันครับผม สวัสดีตอนกลางคืนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มครับ มาครับในเวลา ยามกับดักครับ <coughs> เอา ใส่ไว้อยู่นี่ประมาณสิบกว่าหลังครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะมีโตปะ ปลาผือ เหยื่อจะทำงานปะ ลุ้นหลังแรกกันครับ นี่ครับ ขวย <laughs> ใส่ไว้ใกล้ๆขวยนี่แหละ ใส่แบบ หลังแรก บ่ขยับครับ ยังบ่มีตัวอ่ะปิดไว้ก่อน เอาไปดูมือซอกครับผม หลังต่อมาครับ นี่แหละหลังต่อมา อืม เหมือนเดิม ยังบ่ขยับเลยครับเอา ไปลุ้นมือซอกครับผม หลังต่อมาครับ ไปทางไหนล่ะ นี่แหละ ไปทางไหน อืม ยังบ่ขยับเหมือนเดิม อ้าวยังวะ ไปดูหลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับผม อีตรงนี้แหละ หืม เห็นไหมครับ อ้าวบัง ยังเงียบยังนิ่งอยู่ เอาไปดูมือซอกครับ ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังต่อมาครับพี่น้อง อืมยังไม่ทันได้ตัวอยู่ยามมาสามสี่อัน หลังนี้เป็นยังไง อือหือ ยังบ่มาอยู่ โอ้ยอย่างน้อ หรือว่าหนูประทันออกครับ ลองเบิ่งดูปุ่นนะ <laughs> โอ้โห เดือนง่ายครับวันนี้ หนูอาจจะออกซ่าก็ได้ครับเอาเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ หลังต่อมา จะมีตัวไหม อือหือ นี่แหละครับ ยังนิ่งอยู่ ยังเงียบอยู่ อย่างงอ เอาไปดูมือสอบครับผม ดูหลังต่อไป หลังต่อมาครับ นี่ละ ขอดไปนี่ คือ หืม โอ้โห โอ้โหพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก โอ้โหเดี๋ยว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  ออกไปมึงครับ โอ้ย ใส่ไงเลยครับเดี๋ยวเราปลดก่อน อือหือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาให้พี่น้องเบิ่งกัน มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก โอ้โห ใส่ไงเลยครับ พาดเดี๋ยวนะ อันนี้บังออกกัน ใบผือบัง นั่นแหละครับ โอ้โหใส่สวย มันมานครับโอเคโอเคไปลุ้นหลังต่อไปครับ ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับ สวยๆเลย ไปลุ้นหลังต่อมาครับ อืม เนี่ยยังเงียบอยู่ครับ เอาไปดูมือเศร้าครับ มือเศร้า หลุดหลังต่อมาครับ นี่ละ กลางเดือนนี่ละ เอา เอา มาแล้วครับพี่น้อง ขาวๆนั่น เอาเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยตัวที่สอง ใส่สวย เดี๋ยวเราปวดออกมาให้เบิ้งครับ แป๊บนึงนะครับพี่น้อง เอา ปวดไม้เบิ้งครับใส่ละ โอ้โห ใส่สวยใส่สวยครับพี่น้อง เดี๋ยว เอามาถ่ายเบิ้ง พี่น้อง ตัวที่สองครับใส่สวย อ้าวสองแต้มแล้วไปลุ้นต่อหลังต่อไปครับ หลังต่อมาเอา เก็บมาสองแต้มแล้วครับ หลังต่อมาเป็นไง อือ ยังเงียบ เอา เอาไปก่อนไว้ลุ้นมืออื่นเศร้าครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังต่อมาดู นี่ละ ขอนยาไว้นี่ ขอนยาไว้ใส่ละ เดี๋ยวเด้อเปิดก่อน หึ โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้ว นั่นแหละฮะ นี่ปลายนิ้วนี่ โอ้ยใส่กระดูกกรอบอีกแล้ว เอาเดี๋ยวปลดไว้เบิ่งครับ ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ เอา แต้มที่สอง เอ้ยไม่แต้มที่สองแต้มที่สาม ครับพี่น้องแต้มที่สามครับ นี่ เอามันมาสามแต้มแล้วครับไปดูหลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับ มีตัวบ่หลังนี่ อืมยังบ่ขยับครับ เอาไปดูมือเศร้า ไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เสร็จละ ห้อยขอนยาไว้นี่ ใส่แล้ว หลังสุดท้ายหมานไหมอือหือ หลังสุดท้ายยังเงียบครับเอาไปลุ้นมือเศร้า โอเค หาเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้อง หลังจากมายาม รอบแรกนะครับ รอบกลางคืน โหจัดมาสามหางครับพี่น้อง ใส่แบบ ตัวทั้งซ้ายนี่ใส่ใหญ่เลยครับ แล้วก็ล่อลงมาเอา มาแล้วครับโหสามแต้ม เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นอีกครับว่าจะได้เพิ่มบ่ จะอย่างไรไม้เอ่อไม้ ปลาผือนี่ก็มาแล้วล่ะครับ สามแต้มนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เอาพอๆกันอีกที่มื้ออื่นเช้าครับพี่น้องมาลุ้นกันว่าจะได้เพิ่มบ่เนาะ โอ้หมาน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  สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มาครับแต่เวลามายามกับดักแล้วครับ หลังจากในมื้อคืนนี้มายาม ได้ไปเล่าสามหางครับ มาลุ้นกันว่าเช้านี้ สิได้เพิ่มอีกบ่ ครับตอนนี้กำลังสิย่างเข้าไม้แล้ว นี่ครับข้างหน้านี่แหละ ครับ ปลาผือข้างหน้านี่แหละครับ ปลาผือมันอยู่กลาง กลางไฮ่นาครับครับพี่น้องรอบๆมันจะเป็นไฮ่นา ครับ ซ้ายขวาเป็นไฮ่นา ข้างหน้านี่แหละเป็นปลาผือ มามาลุ้นกันบัดนี้ เสาร์นี้สิมีตัวบ่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็มาแล้วล่ะ จัดไปสามหางใส่สวยๆเลยครับ ไปครับเดี๋ยวย่างเข้าไม้ก่อนครับ หอดไม้แล้วครับพี่น้องนี่แหละครับที่เป็นปลา คล้ายๆปลาผือครับ ปลาผือส่งแห้งๆแล้วล่ะ ห้อยคนมาออย มาดักนี่โอ้เพียบครับ แต่ว่าเฮาก็ยังหมานอยู่ ไปครับลงไปในป่าไปลุ้นกัน ย่างเข้าไปเบิ่งกัน นี่นะครับปลามัน สิเป็นประมาณนี้แหละ นี่ครับ ทรงเป็นมืดๆจังหน่อย นะครับเดี๋ยวย่างไปหาไอ้หม่องว่างกับดักเฮา มาครับฮอดแล้ว ได้เวลามายามแล้ว จุดแรกเฮา หลังแรกแหกหมานมาเนาะ ครับ หวยนี่แหละฮะ <laughs> สิมีโตบ่ หลังแรก อึ๊บ อือหือ โอ้ยทางมาคัก หนา อยู่หนาขวยเลยครับเอ้ยหนาแปวเลยครับนี่ โอ้ลัน บ่มีตัว ยังวะ เอาไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังต่อมา อืม อืมอย่างนอกมันนี่ หลังนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ ครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับพี่น้อง ว่ามันไม่นี่แหละ หลังต่อมา อืม เงียบ อืมทางบักสวย บ่มีตัว ครับเดี๋ยวไปดูหลังถัดไปครับ หลังต่อมาครับ แหม มามาเลย เอ เสาร์นี่คือเงียบๆเนาะ มาลุ้นจุดต่อมาครับพี่น้อง อยู่ในนี้แหละ ใส่ละหลังหนึ่ง เสาร์นี่สิมาบ่ อืม ครับ บ่มา ทางมันไปแบบ แล่นไปทั่วเลยครับ จักสิว่างหม่องใดนะนะ <laughs> ว่างหาถ้าว่างนำทางเอาแต่ก็มันก็ทางงามทุกหม่องครับ เอา ไปดูหลังต่อมาครับ หลังนี้ อือหือ ครับพี่น้อง ทางว่ามันยังสวย แต่ก็เงียบ เอาเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังต่อไป หลังต่อมา ทางไหนทางนี้ หลังนี้นะครับได้ตัวใหญ่ๆเมื่อคืนนี่ครับ มาลุ้นเช้านี้สิมาอีกบ่ อืม เช้านี้ไม่มาแล้ว เช้านี้มามาแล้วเช้านี้ ครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังต่อมาครับ หลังต่อมามีตัวบ่ โอ้ย บ่มีตัว ไม่มีตัว ครับไปต่อครับ หลังต่อไป ลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้ครับได้ไปเมื่อคืนนี่ ตัวหนึ่ง เช้านี้ อือหือ เช้านี้มามาแล้วครับ เช้านี้ไม่มาแล้ว ลุ้นหลังถัดไปครับ หลังนี้เป็นยังไงน้อ อือ อือหือ อ๋อคือบ่มีตัวเนาะบัดนี้ ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีตัว ไม่มี เมื่อคืนตรงนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ เช้านี้เป็นไง อือหือ เอ้า เช้านี้ บ่ได้ตัว เช้านี้ไม่ได้ตัว ไปครับลุ้นหลังถัดไป หลังต่อมาครับ มาอีกบ่เนี่ย อือหือ เอ๊ะเสาร์นี้คือบ่มาเนาะ เช้านี้ทำไมไม่มีตัว ลุ้นหลังต่อมาครับ ตรงนี้ ทางนี้ยังสวย อืม <laughs> ทางสวยแต่บ่มีตัว โอ้ แนวไหนเนาะมิดแท้เนาะ ครับเดี๋ยวไปลุ้นอีกหลังครับน่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ ครับทางนี้แหละเหลืออีกหลังหนึ่ง มาลุ้นหลังสุดท้ายกันนะพี่น้อง เนี่ย ขอดไว้นี่ <laughs> ขอดไว้นี่สิมีตัวบ่ อือหือ สรุป ไม่มีตัว ไม่มีตัวซ้ำ เอาครับผมเดี๋ยวสรุปผลงานเลยเนาะ เอาครับพี่น้องสรุปผลงานรอบเช้า <laughs> สรุปว่าบ่ได้ครับ ยามเช้านี้บ่ได้จักตัว เอาแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า รอบกลางคืนนี้จัดไปแล้วสามหางแล้วล่ะครับ กับดักประมาณสิบห้าหลังครับ ใส่สิบห้าได้ไปสามก็ถือว่า ถือว่าหมานอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นไม้ที่คน โอ้คนหาครับ ทั้ง ถางทางอ้อยกองเขาทั้งว่างกับดักครับ เขาก็มาซ้ำไม้เขา แต่ยังแต่ก็ยังถือว่าได้ตัวอยู่เนาะ เหยื่อสูตรเด็ดเขายังทำงานอยู่ ขอแค่มีตัวได้ลุ้นแน่นอนครับผม เอาครับผมจังใดก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมนะครับผม หันชื่นชอบคลิปในแนวนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวนครวังกันด้วยครับผม อี พี หน้าสิพาเพชรภารกิจยังจังเล่าติดตามครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ยังมีความหมายให้พี่น้องรับชมอยู่ครับผม